สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูรุ้งนะคะ ก็อยากจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ในหน่วยของคณิตศาสตร์แสนสนุกนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูรุ้งนะคะ ก็ได้มีเกมการศึกษาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับเกมการศึกษาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาร้องเพลงนับตัวเลขนะคะ1-10 ไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะชูมือขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 อีกทั้ง8และ9 10 อีกทั้ง8และ9 10 จำให้ดี จำให้ดี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูรุ้งนะคะ ก็ได้มีเกมการศึกษาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะคะ เป็นเกมการจับคู่ภาพกับตัวเลขนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ในการเล่นเกมในวันนี้นะคะ คุณครูรุ้งนะคะ ก็ได้เตรียม ตัวเลขแบบนี้นะคะ เป็นตัวเลข 1-5 แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆคะพูดชื่อตัวเลขไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ พูดพร้อมๆกันพูดพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 และ 5 นะคะเด็กๆนอกจากตัวเลขแล้วนะคะ เรายังมีภาพผลไม้ต่างๆนะคะ ที่มีจำนวนนะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งมีอะไร อย่างเช่นภาพนี้นะคะ มีแตงโมกี่ชิ้นคะเด็กๆนับพร้อมกันนะคะ 1 2 3มีแตงโมทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ วิธีการเล่นก็คือคุณครูนะคะ จะวางตัวเลขไว้แบบนี้นะคะ วางตัวเลขไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เลข 2 นะคะ เลข 2 แล้วต่อไปก็เลข 3 ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลข 4 นะคะ แล้วก็จะมีเลข 5 ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำภาพผลไม้นะคะ ที่คุณครูรุ้งได้เตรียมไว้นะคะ ที่มีจำนวนที่แตกต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เลข 1 ก็ต้องคู่กับแก้วมังกรกี่ผลคะ 1 ผลแบบนี้นะคะ เราก็วางไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูรุ้งนะคะ จะลองทำก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูรุ้งตรวจสอบนะคะ ว่าคุณครูรุ้งทำถูกหรือเปล่านะคะ เด็กๆคอยสังเกตด้วยนะคะ ตอนนี้คุณครูรุ้งนะคะก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะคะ ว่าคุณครูรุ้งทำถูกหรือเปล่านะคะ เด็กๆดูข้อที่1นะคะ เลข1มีผลไม้กี่ลูกคะ1ลูกข้อที่1ถูกนะคะ ข้อที่2เลข2มีผลไม้กี่ลูกคะ2ลูกแบบนี้ถูกไหมคะเด็กๆ ถูกนะคะ ต่อไปเลข3นะคะ มีชมพู่กี่ลูกเอ่ยเดี๋ยวเราจะมานับพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 มีชมพู่4ลูกแสดงว่าถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ เลข3จะต้องคู่กับ แตงโม3ชิ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้ถูกหรือยังคะเด็กๆถูกแล้วนะคะ ส่วนเลข4ก็ต้องคู่กับชมพู่กี่ผลคะ4ผลเหมือนกันนะคะข้อสุดท้ายเลข5มีแอปเปิลกี่ลูกนะนับพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5มีแอปเปิล5ลูกนะคะ ตอนนี้คุณครูรุ้งทำถูกหรือยังคะเด็กๆถูกหมดแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ